ครอบครัวตัวกิน สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ
เอาละครับตอนนี้เรามาถึงที่
เพลงสรรพศาสตร์
แพร่งสรรพศาสตร์นะครับอยู่ที่ใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อเสือกระทรวงมหาดไทยแถวในกรุงเทพนี่แหละครับแพร่งสรรพศาสตร์นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับมันมีหลายซอยหลายแพร่งเหลือเกินวันนี้เราจะพาไป3แพร่งด้วยกันนะครับแพร่งแรกก็เดี๋ยวไปทางนี้นะครับรับประกันได้ว่าอร่อยทุกร้าน ไปเลยครับทางนี้ครับทั้งหมด
สามแพร่งที่ว่านี้เป็นย่านเก่าแก่ที่มีเสน่ห์ครับ ซึ่งสามแพร่งก็ประกอบไปด้วยแพร่งสรรพศาสตร์ แพร่งนารา และแพร่งภูธรสามแพร่งในปัจจุบันได้ชื่อว่าเป็นย่านแห่งอาหารการกิน ต้นตำรับความอร่อย ซึ่งหลายร้านยังคงสืบทอดตำนานความอร่อยมาหลายชั่วรุ่น ซึ่งหากนักชิมได้ย่างกรายเข้ามาในถิ่นทั้งสามแพร่งแล้ว รับรองว่าตลอดทั้งเส้นทางของสามแพร่ง จะทำให้คุณได้อิ่มท้องแน่นอนครับสำหรับการมาชิมความอร่อยของร้านค้าทั้งสามแพร่งนี้ มาไม่ยากเลยครับ ใช้เส้นทางถนนราชดำเนิน เมื่อมาถึงแยกคอกวัว ให้เลี้ยวเข้าถนนตะนาว จนถึงศาลเจ้าพ่อเสือ ก็จะพบกับความอร่อยของทั้งสามแพร่งแล้วล่ะครับ
ร้านข้าวแกงประตูแพ่งนะฮะเป็นขายข้าวแกงดูสะอาดสะอ้านสวัสดีครับมาซื้อข้าวแกงเหรอจ๊ะมาซื้อบ่อยไหมร้านเนี้ย
บ่อยค่ะ ถ้าตอนพักเที่ยงเนี้ยเวลา
ทำงานที่ไหนพักเที่ยง
ฝั่งนี้ค่ะ
ตอนนี้คืออะไรอ่ะตรงข้ามเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะตึกนี้เอง
อ๋อทำงานใกล้ๆนี่ก็กินใกล้ๆอร่อยไหมร้านนี้อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยเพราะผมพูดเองไม่ได้ไงเดี๋ยวต้องให้ลูกค้าพูด
ให้เยอะด้วยนะ
ให้เยอะด้วยอร่อยด้วยแล้วขายไม่แพง
ใช่ ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงแต่ร้านเขาดูหรูๆนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่แพงนะ
ไม่แพงค่ะราคาไม่แพงเลย
มีห้องแอร์ด้วยเหรอข้างในมีห้องแอร์ด้วยเหรอแวะมานะฮะข้าวแกงประตูแพ่ง
เริ่มต้นกันด้วยแพร่งสรรพศาสตร์ ร้านค้าจะไม่มากมายนัก แต่รับรองว่าแพร่งต่อไปแพร่งนารา ของกินเพียบ อร่อยอร่อยทั้งนั้น พลาดไม่ได้นะครับ
ป้าครับทำไมร้านค้าเยอะจังเลยครับ
อ๋อสองข้างทางมีแต่ร้านอาหารนะฮะแล้วช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาเที่ยงๆด้วยนะฮะคนก็เลยมากินกัน เยอะมากสวัสดีจ้า ซ้ายขวามีแต่ร้านอาหารที่อร่อยอร่อยแพ่งนารามากันให้ได้ โอ้โห กลิ่นมันหอมเลยต้องโดดข้ามมาฝั่งนี้นะฮะ ชื่อร้านลุงแดงนะฮะลุงแดงขนมหวานร้านลุงแดงสวัสดีครับสวัสดีครับเห็นกลิ่นขนมหอมมากแล้วมีคนซื้อกันเยอะก็เลยแวะมาดูหน่อยมีหลายอย่างเลยนะฮะมีทั้งเต้าส่วนมีทั้งข้าวเหนียวเปียกข้าวเหนียวถั่วดำขอชิมบดฟักทองสักหน่อยได้ไหม ลุงแดงคือใครอ่ะ
แดงหลับอยู่ นอนแล้วทำแต่เช้าแล้วค่ะ
นอนแล้วพักผ่อนคือทำตั้งแต่เช้าแล้วลุงแดงเป็นคนทำแล้วใครลูกหลานเป็นคนขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ รับอะไรคะ
ลองดู
เอาเล็กมาตัก
บวชฟักทอง บวชฟักทองหวานไหมหวาน
ข้าวเหนียวดำ
แกงบวชฟักทอง
ผสมกันหรือว่าอย่างละ
หวานถึงคั่วเลยฟักทองนิ่มมาก ฟักทองเนี่ยใช้ลิ้นดุนเอา ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำใช่ไหม ที่แบบว่าเขากินของเราแล้วเขารู้รสชาติเราแล้วแหละเขาก็เลยมาซื้อกันประจำเลยจำหน้าได้ด้วยใช่ไหมโอ้ ไม่มีเวลาคุยกับเราเลยแนะนำนะฮะ แนะนำให้ท่านมาอีกหนึ่งร้านนะครับร้านนี้นะไม่ผิดหวังขอบคุณครับ ไปต่อ ขนมเบื้องแพร่งนาราร้านเดิมสวัสดีครับคุณป้าอันนี้เพิ่งเปิดร้าน
ใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยมาใหม่
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ร้านนี้มีประวัติศาสตร์นะฮะเสิร์ฟเข้าวังเลย แล้วก็เป็นขนมเบื้องซึ่งสูตร โบราณของแท้เลยเดี๋ยวมาใหม่นะป้านะโอเคไป
ฉันจะทำให้เธอยิ้มได้
เดินมาถึงลูกชิ้นปลาในมักนะฮะหลายคนคงอาจจะเคยได้ยินชื่อมาแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ นะรู้ประวัติมาว่า อร่อยมากๆแล้วก็ลูกชิ้นปลาหลายๆร้านเนี่ยเผลอๆบางร้านก็ที่อร่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็รับมาจากร้านในมักสวัสดีครับสวัสดีครับในมักนี่คือใครครับ
สวัสดีค่ะ พ่อ
คุณพ่อของคนพี่ชื่ออะไร
ชื่อหมวยค่ะ
พี่หมวยเป็นพ่อพี่หมวย มีมากี่ปีแล้วในมักขายมากี่ปีแล้วลูกชิ้นปลาในมักเนี่ย
ประมาณ60 ปี
60 ปีแล้วนะ เดี๋ยวผมพี่หมวยก็ทำไปเรื่อยนะผมก็คุยไปเรื่อยได้นะ
ได้ค่ะได้
ทำจากที่นี่เองเลยใช่ไหมที่นี่เอง ผมอยากชิมลูกชิ้นปลาสักเม็ดหนึ่งได้ไหม นี่ ลองดูนะ
เขาไม่มีเด็กเลย
แล้วปลาอะไรอะพี่หมวย
ปลาอินทรีปลาดาบยาวค่ะ
ปลาอินทรี
และปลาดาบยาว
กับปลาดาบยาว หอมด้วยแล้วไม่มีกลิ่นคาวด้วยอ่ะเค็มๆมันๆนะ ทำด้วยมือหรือทำด้วยเครื่องเดี๋ยวนี้ทำด้วยเครื่องแล้ว
แล้วปั่นเครื่องแต่ว่าบีบมือ
มาปั่นเครื่องกับบีบมือเอานะ รสชาติดีอ่ะ อร่อยด้วยกรอบด้วยแนะนำมานะฮะมาลูกชิ้นปลาในมักขอบคุณมากครับ เดินมาร่มๆเย็นๆนะฮะมีอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะฮะตอนนี้ผมเดินมาถึงร้านนี้แล้วนะฮะน่ากินมากเลยครับสวัสดีครับป๋าครับ
สวัสดีครับคุณจาตุรงค์ครับ
มีอะไรบ้างเนี่ยป๋าร้านป๋าเนี่ย
โอ้มีต้มเลือดหมูครับมี
ต้มเลือดหมู
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำฮะ
ข้าวเหนียวก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเขาบอกว่าเคยขายมานานแล้วเนี่ย
ครับผม โอ้ขายมาต้องร่วม60 ปีแล้ว
ของป๋าเนี่ยนะแต่ว่าไม่ใช่รุ่นป๋านะรุ่นอาจจะเป็น
เอารุ่นเราเนี่ยแหละนี่ 70 กว่าแล้ว
รุ่นป๋านี้ต่อมาจากใครหรือว่าเป็นคนเริ่มเลย
ไม่นะฮะมาจากพี่ชาย
มาจากพี่ชายด้วยใช่ไหมก็ขายมาเรื่อยๆนะ
มีกระเพาะ
มีกระเพาะมีอะไร
ครับ
แล้วร้านนี้รับประกันได้เลยนะอร่อยแน่นอนเพราะว่าเก่าแก่ใช่ไหมป๋า
เก่าแก่ครับ
แล้วก็อยู่ตรงนี้ตลอดเลย
ครับผมขาย
ขายกับภรรยา
นี่
อ๋อภรรยาคนนู้นเหรอแล้วเธอพยักหน้าทำไม เพราะว่าขายกับภรรยาเดี๋ยวคนนี้เขาทำเงี้ย อะไรนะ อ๋อหลบไปแล้วหลบให้ภรรยาอ๋อ โอเคป๋าเขาบอกว่าดูทีวีแล้วท้องแข็งมากเขาอยากจะลองหน่อยก็ไม่เสียหลายอะไรเพราะว่าเราดูแลกล้ามท้องเราอย่างดีซิกแพคเราพร้อมแล้วป๋ามาเต็มเต็ม เป็นไงล่ะ51 51ป๋าเอาแรงๆ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนป๋าด้วยนะเพราะในฐานะที่ต่อยท้องผม หลังจากที่ให้ป๋าต่อยท้องเสร็จแล้วก็ข้ามถนนมาอีกฝั่งนะฮะมาที่ร้านนี้นะฮะมีทั้งฝรั่งด้วยฝรั่งมานั่งทานด้วยแล้วก็เป็นร้านข้าวแกงที่ขายดีมากแล้วก็ขายเยอะมากแล้วก็จำนวนเยอะมากสวัสดีครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้น่ากินมาก ข้าราชการมาฝากท้องกันเยอะมาก
ใช่
วันนี้อยากจะมาชิมอะไรเห็นบอกข้าวคลุกกะปิที่นี่เจ๋งมาก
ครับผม
โอ้โหขอบคุณมากอันนี้คือข้าวคลุกกะปินะฮะขายมานานยัง
ขอบคุณค่ะ ตั้งแต่รุ่นปู่ก็ไปเอา100 ปีแล้วฮะ
ประมาณ100 ปีครับ
ร้านนี้ขาย100 ปีแล้วเหรอ
ไม่เชื่อเหรอฮะ
ไม่เชื่อ
เชื่อเดี๋ยวรุ่นปู่ก็ขายเป็นพวกบาเบียก็
เหรอ คุณป้าอายุเท่าไหร่ตอนนี้
70
70คุณพ่อขายตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
พ่อมาตามพ่อมาพ่อก็ขายเป็นภัตตาคารขายอาหารตามสั่ง
เหรอ อ๋อเป็นภัตตาคารอาหารตามสั่งสมัยก่อนนะแต่ว่าขายเป็นข้าวแกงอ่ะ
ป้า ก็รุ่นนี้แหละค่ะ
รุ่นแม่รุ่นคุณป้าแล้วนะแล้วก็นี่รุ่นลูก
สี่แล้วครับผม
ร้าน
อันนี้คือลูกหรือหลาน
นั่นหลานแล้วครับผม
นี่คืออา
ใช่ครับ
ม่าแล้วนะโอ้โหป้าโอเคเดี๋ยวลองข้าวคลุกกะปิหน่อยข้าวคลุกกะปิเนี่ยสูตรการกินข้าวคลุกกะปินะครับท่านผู้ชมครับต้องกินเฉพาะข้าวก่อนอันดับแรกกินไม่ต้องเยอะกินให้มันรู้รสก่อนว่าเป็นยังไง
ป้า
อร่อยหรือไม่อร่อยมันขึ้นอยู่ที่ข้าว ส่วนร้านนี้รายละเอียดเขามีนะครับเพราะว่าเขาเป็นร้านเก่าแก่ฝีมือใช้ได้เลยอร่อยครับเฉพาะข้าวอย่างเดียวนะสูตรการกินข้าวคลุกกะปินะ ถามว่ามันได้มาจากไหนคือได้มาจากตัวเองนี่แหละ เราก็ต้องกินให้รู้ก่อนว่ารสชาติของข้าวเป็นไงแล้วค่อยคลุกเขาจะมีหลายอย่างมีทั้งกุ้งมีทั้งหมูหวานมะม่วงถามทำไมต้องมีมะม่วงด้วย มันมีอารมณ์ตัดเปรี้ยวอ่ะผมลองนะครับ ใช้ได้เลย แต่ต้องมีพริกเพิ่มปนด้วยนะมีพริกปนด้วยมีมะม่วงปนด้วยให้ครบมันให้ครบของมันนะข้าวคลุกกะปินะอย่างอื่นผมจะไม่กินนะฮะผมว่าผมถือว่าเขาอร่อยอยู่แล้วไม่อร่อยไม่มายืนหยัดเป็น100 ปีหรอกครับ เอาคลุกกะปิก็เยี่ยม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากวันนี้นะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำนะครับมาร้านนี้กันนะครับอยู่หัวมุมอะไรเนี่ยตรงนี้หัวมุมอะไร
หลังกระทรวงกลาโหมด้านหลังกระทรวงกลาโหม
ด้านหลังกระทรวงกลาโหมครับ เดินตามหาลูกชายมานั่งอยู่ตรงนี้เองมาทำอะไรลูกฮะ
กินอยู่ครับ
กินอะไร
กินขนมเบื้องครับ
ขนมเบื้องครับกินขนมเบื้องอยู่ขนมเบื้องที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่แล้วยังไม่ตั้งร้านแต่ตอนนี้ตั้งเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วย้อนกลับมาหาคุณป้าสมศรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีอีกหนึ่งครั้งครับเห็นว่ามีอยู่กับลูกชายสวัสดีครับอันนี้ลูกชายโอเค
ชีวิตตัวเองให้กายได้พัก
ขนมเบื้องวันนี้เป็นร้านเด็ดเพราะว่าเป็นขนมเบื้องชาววังจริงๆคนวังคนที่อยู่ในวังได้รับประทานอร่อยๆแบบนี้นะฮะใช่ไหมครับคุณป้าครับ
ใช่ค่ะ
อันนั้นอะไรใส่ไข่ด้วยคืออะไรนะ
ใส่ไข่แผ่นละ40 บาท
ใส่อย่างนั้นเลยใช่ไหมแล้วก็ทำไปเลย
ขนมเบื้องแพร่งนาราเป็นขนมเบื้องไทยโบราณที่มีประวัติมาอย่างยาวนานโดยยังคงรูปแบบวิธีการทำและสูตรแบบดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าไม่อร่อยคงไม่ยืนหยัดขายมาอย่างยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้ร้านขนมเบื้องแพร่งนาราเปิดให้บริการความอร่อยตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์หรือจะโทรสอบถามก็ได้ครับที่หมายเลข 02-222-8500 นะครับ
ป้าสมศรีขายมารุ่นอ่ะเดี๋ยวผมเห็นนางละมูลหิรันวันนี่คือใครนางละมูลเนี่ย
แม่สามี
แม่ของสามีป้านางละมูลนี่ทำมาก่อน
ใช่ค่ะ
ป้าสมศรีเป็นลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้
แล้วดั้งเดิมคือเขาเนี่ยทำมาก่อนเลยแล้วเราก็มาเรียนรู้กับแม่สามี
ค่ะ
อ๋อนี่เป็นเรื่องเป็นเกร็ดเลยนะเป็นเรื่องเป็นเกร็ดเนี่ยเพราะเราเห็นนางละมูลนั่งอยู่ตรงนั้นนะ
เพราะแกทำอยู่ที่กรมพระนารายณ์ นาราธิปเป็นแม่ครัวต้นเครื่อง
ที่ไหน อ๋อแม่เป็น
คือคุณย่าเป็นต้นเครื่องอยู่ใน
อะไร ต้นเครื่องคือ
ต้นเครื่องคือคนทำกับข้าว
คนทำอาหารในวังก็คือทำอาหารคุณแม่ก็ทำไปอ๋อที่เกี่ยวข้องกับวังคือหมายถึงว่าขนมเบื้องนี้เสิร์ฟที่วังเขาไปตั้ง
เป็นเชฟ
ใช่เกี่ยวกับกรมพระนารายณ์
ตอนนั้นยุคไหนฮะ
วังกรมพระนราธิปนี่อยู่ในยุครัชกาลที่ 6 ครับแล้วเป็นโรงละครตรงนี้เป็นโรงละครปรีดาลัย
รัชกาลที่ 6 อ๋อเป็นโรงละครปรีดาลัยตอนนี้
เป็นละคร ฮะไม่ใช่ฮะในยุครัชกาลที่ 6
ในยุคนั้นเป็นโรงละครปรีดาลัย
เป็นโรงละคร
ซึ่งปัจจุบันอ่ะ
ยุคแรกๆของไทยมีแค่ 2-3 โรงตอนกลางวันก็เป็นต้นเครื่องพอตอนเย็นก็ออกมาขายขนมที่นอก
ขายขนมด้วย
ขายข้างนอกวัง
อ๋อ คุณแม่เอาสูตรมาจากไหนแม่ละมูลฮิรันวาทิตคุณย่าคุณอ่ะ
คือเรื่องของเรื่องคือว่าจริงๆแล้วคือกงอ่ะกงคือคุณพ่อของคุณย่าก็ทำมาก่อนแล้ว ทำมาก่อนเลย
แสดงว่าขนมเบื้องนี่มีมานานมากนะขนมเบื้องเนี่ยไม่ใช่ว่าง่ายๆเล่นๆนะไม่ใช่เพิ่งมีมานะ
มีมานานมากแล้วครับนานมากครับนานมาก ครับ ครับ
กงของคุณย่าทำมาคุณย่าก็ต่อจากกงนั่นแหละ
ครับ คือที่น่าสนใจคือสมัยก่อนเนี่ยคนจีนน่ะเตาเนี่ยมันจะมีเตากระเบื้องนึกออกไหมฮะเตาโบราณเคย
ใช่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 
ก็เลยกลายเป็นขนมเบื้อง
นี่ที่เรียกมาไม่ใช่เกี่ยวกับเป็นแผ่นเป็นเหมือนกระเบื้องไม่ใช่งั้นนะ
ที่เรียกมา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เตาเป็นทำด้วย
อ๋อจำไว้นะครับไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะฮะแต่ดั้งเดิมเนี่ยเตามันเป็นเตาแบบกระเบื้อง
เตาปูกระเบื้อง ครับ ท่านนึกออกแบบโบราณสมัยก่อน
กระเบื้องเขาก็เลยเรียกว่าขนมเบื้องไม่ใช่เป็นแผ่นๆเหมือนขนมเบื้องนะ ผมอยากกินใส่ไข่อ่ะอันนี้ป่ะ
ได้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 
อยากลองใส่ไข่เพราะผมไม่เคยกินแบบอยากใส่ไข่แค่เราลิ้มฝอยทองก็เหลือรับประทานแล้วครับ ใช้ได้เลยอ่ะ ฝีมือจริง นี่มีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ลูกพับลูกพับจีนลูกพับแห้ง
ฮะ อันนี้คือพักเชื่อม
ลูก พับฟักเชือก
พักเชื่อมรายละเอียดเยอะมากมีไข่มีฝอยทองมีมะพร้าวนี่นะเต็มๆเลยนะ
ป้าคะ
ฮะ
ใส่ไข่ก็คือเป็นสมัยก่อนเลย
สมัยก่อนใส่ไข่ไหม
ครับใส่ครับใส่มาแต่เดิมเลยฮะ
ใช่
แต่เดิม
มีตั้งแต่ได้เดิมแล้ว
แล้วร้านงานวัดผมไม่เห็นมีเลย กระเบื้องผมเบื้องงานวัดอะ
นั่นมันสมัยใหม่อ่ะ
ฮะ
นั่นแบบสมัยใหม่นี่มันโบราณ
อ๋อไม่ใช่ดั้งเดิม
คนละชื่อเลยอ่ะ นี่เป็นสมัยนี่สมัยโบราณนะคะ
นี่อร่อยนี่อร่อย
ของป้าไม่ใช่น้ำตาลหวานๆนะ
รายละเอียดเขามีมะตูมมีนี่มะตูมนะ
อันนี้นะ
อะไรลูกพับแล้วก็
ฟักเชื่อม
ฟักเชื่อมมะพร้าว
ฝอยทอง
ฝอยทอง
ไข่
ไข่
แล้วก็อันนี้ไม่ใช่น้ำตาลธรรมดาเขาเรียกสังขยาสังขยาใส่ไข่ด้วย
สังขยาใส่ไข่ด้วยคือ
แล้วนี่ไง
เป็นน้ำตาลมะพร้าวครับ
นี่เนี่ยเป็นมะพร้าวนี่ไงอย่างนี้ไง
ไม่ใช่ธรรมดา
นี่ต้องทำเตรียมไว้เรียบร้อยเลยทำหลังบ้านเลยอ่ะ
ครับ
แล้วบ้านนี่ไงทำที่ไหน
อ๋อ ทำที่นี่เลยฮะ ก็นึกว่าแอบไปทำมีโรงงานอยู่แถวอยุธยา
ก็รวยสิ
ป้าคะ
อะไรครับ
ไอ้สีส้มๆนี้
สีส้มนี่คืออะไร
คือกุ้ง
หน้ากุ้ง
กับมะพร้าวกุ้งกับมะพร้าว
คือเขาเรียกว่าไส้เค็มมาแหละ
ไส้เค็ม ไส้เค็มกุ้งสด
ขอชิมไส้เค็มหน่อยขอชิมไส้เค็มหน่อยป่ะ
ไส้เค็มกุ้งสด
นี่นะอันนี้ไส้เค็มนะป่ะ
ครับ
ใช่ใช่
ไส้เค็มแบบกลมกล่อม
ใช่
อีกรสชาติหนึ่งเลยอ่ะเค็มกลมกล่อมเค็มอร่อยอ่ะผมอยากแนะนำให้มาร้านป้านี่แล้วท่านจะรู้ว่าเป็นขนมเบื้องที่ท่านไม่เคยกินจริงๆเพราะว่ามันอร่อยจริงๆไม่งั้นไม่ส่งถึงวังมาลองที่นี่เลยครับขอบคุณนะคุณป้าสมศรีกับลูกชาย